ตึงแต่ว่าสมมุติไม่ความว่าร้อยมากๆลำแต่ ลำแก่ๆไปบางโลเลย ใจมุงลังกา หรือว่าตำขวากตำโลงหมา มันมา อันนี้ปัญหาเนื้อนี่มันเป็นอะไรอย่างออกปัญหาเนื้อมันจะไง นี่คือรู้สึกได้ที่แกตัดคนวันช่วยชวนเมียแต่ว่านี่แต่งงานแล้ว อันนี้ มึงบอกทีนี้กูใจลงเองแต่กูยังไม่เป็นความตั้งเลย นี่ ก็อยากได้แก อะไรแกปีอะไรก็ปี ปี แสดงว่าที่กูไปกินน้ำจ้ากูเจ้าอะไรว่าคนจีนนั่นแกนี่นะ คอยคนจีนนั้นกูน้อยแต่กูปี คนเหลืองกัน กูปีนุ่มดำจ้า มันตัดปนันนะแก ร้อยกว่าพ่อมึงไปโยผังเนื้อไปโยนั่นไหมครับกูไปโยนั่น ไปโยรู้หมดเกิดว่าปัจจาเนื้อปัจจาเนตนี่ อย่างเป็นเจ้าไม่เคยย่อว่าช่วยเตี้ย เหตุว่าใต้รูปลงเควสเหยียดแม่ได้ขึงไล่ ดูเปรตในก็ในจิก กูและกูแต่ง ก็ต่ำเปรตมันก็จิกไล่ แล้วคนยิ่งไม่ช่วยอย่างว่าคนใจก็ไม่จบ วันสงกรานต์จะเดินหน้าเมืองก่อนกูไว้เด็กซัดน้ำมั้งไม่คนเดียว ร้อนตั้งวันเลย พอเห็นกูเดินป้านมันออกขั้นหลายชาติ ได้เปียกอีกหนึ่งแก่กำเนี่ย คนแก่อันรดน้ำต้นไม้กูเดินไปกว้าง ลงทุนครั้น เราไม่ช่วยอย่างหวะ พอเด็กยิ่งเดินป้านเลยรุ่นก็ซาดน้ำมันก็ตาแป้งมันคนช่วยพอเห็นกูเดินป้านเด็กจะกระตุกอิน ว่ากวักเม็ดกูปีแล้วสงกรานต์ เราแต่ลงจะมักนางเจ้าเตยตีนึงไม่ได้แล้วกูอ๋อถ้ากูรู้ตัว ถ้าได้อย่างดีก็ตีจ้อง
แม่เอ้ยตีจ้อง มึงลงแกล้งกับก้อย
แกกับแม่มึงอะไร
โอ้ ที่เจ้านี่ขัวแหลกเจ้าเจ้า แหลกเจ้าเจ้าหัวหน้าไปเชื่อมูกตึงไม่ให้ตังหม้อตึงก็ตัดออกแหละคงไม่ใช่กระไม้
ไอ้พี่อันเด็กเบาๆหน้าไปบวช ตึงปรินตังอุปชา ก็ควรว่าไว้จริงแหละก็ไม่บวชได้
แรงเจ็บกูเป็นในสมองเลยอยู่กูว่า
ทำไมเพื่อนคุณคนนั้นไม่ค่อยพูดเลยล่ะคะ
ผมไม่ไกลใบเนื้อใบตัว
ไอ้นี่ตั้งแต่ได้เมียอันเหนื่อยพอแล้ว ครับโอ้โห ยังติดอยู่เลย บ้าจัง
คุณครับ
คะ คุณสวยมากคุณรู้ตัวไหมล่ะครับ ไม่รู้ว่า ผู้ชายมนุษย์นี่ปากหวานนะคะ
ไม่ได้ปากหวานก็ผมพูดเรื่องจริงคุณสวยมากจริงๆด้วย
ตั้งแต่ฉันโตเป็นสาวไม่เคยมีใครชมว่าฉันสวยนอกจากคุณพ่อ
จ้านเมื่อน ยังเป็นเจ้าไม่เคยย่อว่าช่วยเตี้ย เหตุว่าใต้รูปลงเควสเหยียดแม่ได้ขึงไล่ ดูเปรตในกอดในจิก
กูและกูแต่ง
ก็ต่ำเปรตมันก็จิกไล่ แล้วคนยิ่งไม่ช่วยอย่างว่าคนใจก็ไม่จบ วันสงกรานต์จะเดินนะหน้าเมืองคอนกูไว้เด็กซัดน้ำมั้งไม่คนเดียว ร้อนตั้งวันเลย พอเห็นกูเดินป้านมันออกกั้นหลายชาติ ได้เปียกอีกหนึ่งแก่กำเนี่ย คนแก่อันรดน้ำต้นไม้กูเดินไปกว้าง
ว้าว ลงทุนครั้น
เราไม่ช่วยอย่างหวะ พอเด็กยิ่งเดินป้านเลยรุ่นก็ซาดน้ำมันก็ตาแป้งมันคนช่วยช่วย พอเห็นกูเดินป้านเด็กจะกระโดดหิน ว่ากวักเม็ดกูปีแล้วสงกรานต์ เราแต่ลงจะมักนางเจ้าเตยตีนึงไม่ได้แล้วกูอ๋อถ้ากูรู้ตัว ถ้าได้อย่างดีก็ตีจ้อง
แม่เอ้ยตีต้อง มึงลงแกล้งกับก้อย
แกกับแม่มึงอะไร
โอ้ แกไม่ตามมาเก่งว่าก้อย